ความเชื่อมีผลต่อมวลรวมจริงไหม มาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาลายูนิเวิร์สนะคะ ช่องที่จะช่วยไกด์ไลน์ผู้คนนะคะ ที่กำลังหาคำตอบ หรือติดปัญหาด้านไหนนะคะ วันนี้หนูก็จะมาช่วยไกด์ไลน์ให้กับทุกคนนะคะสำหรับ topic วันนี้นะคะ มากันในเรื่องของความเชื่อมีผลต่อมวลรวมจริงหรือไม่นะคะอ่าสำหรับใครนะคะที่ กำลังนะคะอยู่ในบทของผู้สังเกตการณ์หรือว่าเป็นผู้ดูนะคะ ที่หนูเคยได้แนะนำนะคะ ไปแล้วว่าผู้ดูคืออะไรผู้ดูเป็นยังไงนะคะ แล้วเราดูแบบไหนนะคะ ในทุกมิติเลยนะคะ ก็จะมานะคะบอกนะคะ ในเรื่องของความเชื่อนะคะ ที่ทุกๆคนคิดนั่นแหละค่ะว่าเออความเชื่อมันเปลี่ยนชีวิตเราได้นู่นนี่นั่น ความเชื่อมันทำให้ไม่เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ ความเชื่อมันทำให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ เป็นแบบบุคคล แต่วันนี้นะคะ เราจะมาฟังความเชื่อที่เป็นมวลรวมกันค่ะ อ่าสำหรับ เรื่องนี้นะคะ มันเป็นจริงๆแล้วสารเนี้ยหนูได้ตั้งแต่สมัยตอนที่หนูยังแบบ เป็นผู้ที่ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็น channeling เป็น messenger คือหนูสามารถที่จะเหมือนรู้สึกบางสิ่งบางอย่างอะแล้ว เวลาที่มันเกิดขึ้นน่ะ หนูงงมากเลยคือหนูไม่ได้ไปหามันนะว่าว่ามันเกิดมันจะเกิดอะไรมันเป็นอะไรข้อมูลมันจะถูก จับมาเองตามพลังงานตามแบบวาระเวลาที่มันจำเป็นจะต้อง เรียนรู้เรื่องนั้นนะคะ แล้วอันเนี้ยคือหนูอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะว่า ตั้งแต่ ปีตื่นมาปีนี้เข้าปีที่สามใช่ไหมตั้งแต่ปลายปีก่อนอะ มันเคยมีสารแบบเนี้ยเรื่องของ อ่า ภัยพิบัติเรื่องของอ่าโรคต่างๆเรื่องของ การล่อลวงการที่จะเกิดสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งขึ้นในโลกเนี้ย มันเป็นระดับที่แบบว่าพลังงานที่ทำให้ทุกคนกลัว แต่ว่าตอนนั้นอะเราเองก็ไม่แน่ใจใช่ป่ะแต่พอเหมือนเรา เกิดขึ้นแล้วก็ มันมาเองใช่ไหมแล้วพอมันเกิดขึ้นเราก็ไปหา ไปหาว่าเออเวลามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมันเป็นอะไรสงสัยไงว่าเฮ้ยทำไมมันถึงแบบนี้ทำไมมันเกิดแบบนี้เนี่ยเหมือนกับตอนที่ค้นหาว่าเออการรักษาตัวเองเนี่ยเป็นยังไงใช่ไหมคราวเนี้ยไปค้นพบ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความเชื่อที่เอ่อถ้าใครเคยฟังเรื่อง เอ่อไหมพลาซิโบที่ว่า เราถูกหลอกว่าให้กินยาเม็ดแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีตัวที่ช่วยรักษาในเรื่องของโรคนั้นหรือเราจินตนาการว่าเราเป็นหรือเราไม่เป็นอะไรเงี้ยซึ่งช่วงเนี้ยคนที่ถูกข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของวัคก็ดีเกี่ยวกับเรื่องของอ่าภัยพิบัติก็ดีหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในโลกแล้วก็ ทุกอย่างมันจะต้องเกิดขึ้นนะ หนูพูดได้แค่นี้ว่าทุกอย่างมัน ถูกเลื่อนมาเป็นระยะเวลานานแล้วอะ คือมัน เป็นช่วงของการที่จะ เป็นการเปลี่ยนผ่านนะคะ เราต้องเหมือนรู้ให้เท่าทัน แล้วก็เตรียมตัวให้มันแบบ โอเค อย่างคนที่เพิ่งแบบว่า เจอเรื่องที่มันหนักๆในชีวิตแล้วยังไม่เข้าใจเรื่องของอ่าการ transformation หรือว่าการก้าวข้ามผ่านให้ยกระดับพลังงานทางด้านของสายจิตวิญญาณหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะรู้สึกทุกข์ใช่ไหมแล้วเขาก็จะรู้สึกเครียดอย่างถ้าเขาบอกว่าป่วยหรือว่าแบบเป็น นี่เป็นนั่นขาดแคลนอะไรพวกเนี้ยคือเขาไม่รู้ เบื้องหลังความเป็นไปเป็นมาใช่ไหมมันก็เลยทำให้เกิดความเชื่อฝังลงไปที่เอ่อจิตใจอะค่ะเหมือนกับตอนที่หนูอยากปลดล็อกเรื่อง ความรักอย่างเงี้ยว่าเออตัวเองแบบเอ้ยทำไม อกหักเสียใจมีความรักก็คือไม่ดีก็อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็สะท้อนออกมาเป็นแบบนั้นน่ะจนเรามีความเชื่อใหม่ว่า เราคู่ควรเรารักตัวเองเราเหมาะสมกับอ่าการรับและการให้การอ่าที่เรายกระดับแล้วเราก็คู่ควรกับความรักที่ไร้เงื่อนไขเพราะเราก็ให้ความรักที่ไร้เงื่อนไขกับทุกคน แล้วมันก็เปลี่ยน คู่คนพลังงานอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ดีขึ้นกับเราใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นเรื่องของโรคภัยใช่ไหมแล้วแบบ คุณจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวมันจะมีซีซั่นเนี่ยใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย หรือเข้ามาแล้วก็แล้วแต่ มันจะคล้ายๆกับวักรอบเก่าเลย แล้วเดี๋ยวคุณดูนะทุกคนจะตื่นตระหนก แล้วก็ วนลูปอีกซึ่งหนูไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหนูเลยเอาเรื่องนี้มาบอกที่พยายามทำเนี่ยต้องการเพิ่มผู้รอดนะคะแล้ว หนูทำแบบเนี้ย ไม่ได้แบบ เจาะจงอ่ะคือพยายามช่วยเท่าที่ช่วยได้พยายาม ส่งสารที่สำคัญที่จำเป็นที่จะเพิ่มผู้รอดที่จะทำให้คนเท่าทันทำให้คน ตื่นแบบ ไม่ใช่แยกว่าตื่นหรือไม่ตื่นแต่ให้ตื่นรู้ในความเป็นจริงในเรื่องเรื่องนั้นน่ะแล้วความเชื่ออย่างเช่น แต่ก่อนใช่ไหมที่ว่าแบบเออเรากลัวว่าจะเกิดนู่นนี่นั่นแล้วเราเป็นความเชื่อมวลรวมมันเป็นพลังงานใช่ไหมถ้าเราเชื่อคนหนึ่งคนนู้นเชื่อคนนี้เชื่อเชื่อมันเป็นสนามควอนตัมมันเป็นพลังงานที่ส่งขึ้นไปอย่างเบื้องบนแล้วเขาก็บอกว่านั่นแหละมันเลยทำให้เกิดไวขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่เชื่อหรือคุณคิดว่าเอ้ยตัวเองแบบเอ้ยอย่างไงอย่างเนี้ย transformation แล้วฉันร่างกายฉันแบบปรับ ดี เอ็น เอ แล้วมัน ไม่มีทางที่ฉันจะ แบบเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยฉันเปลี่ยนความเชื่อใหม่ฉันแบบอะไรเงี้ยเออพลังงานมันก็จะถูกยกระดับได้ได้แบบดีขึ้นใช่ไหม หนูก็ทดลองลองทดลองกับตัวเองนั่นแหละก็คือแบบเนี่ยเคยมี เขาเรียกว่าอะไรนะกรรมบรรพบุรุษใช่ไหมที่เคยปลูกฝังเรื่องการเงินมาว่าแบบเงินหายากเงินขาดแคลนเงินนู่นนี่นั่นแต่พอเราปล่อยวางเราเรียนรู้เรื่องการ manifest แล้วนู่นนี่นั่นเสร็จใช่ปะเออมันก็ดึงดูดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คืออยู่มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเคยคิดว่าแบบเออสุขภาพหรือว่าครอบครัวมีโรคนั่นนู่นนี่นั่นเราจะต้องเป็นอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่อ่ะหนูไม่รับอะไรที่มาจากทางครอบครัวเลยนะไม่จะเป็นการเงินสุขภาพหรือว่าความสัมพันธ์หนูเปลี่ยน ทุกอย่างของวาระ บรรพบุรุษหมดเลยเพราะว่าหนูไม่รู้เหมือนกันว่าต้องลงมาทำเรื่องนี้หรือเปล่าแต่ว่าอยากจะบอกว่าความเชื่อมวลรวมมันมีผลนะถ้าคุณเชื่อว่ามันจะไม่เกิดแล้วหลายๆคนเชื่อว่ามันจะไม่เกิดขึ้น อย่างอ่าเบื้องหลังของด้านสุขภาพที่ตีแผ่มุมมองไปก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่ามัน ตื้นลึกหนาบางมันคืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าไปวิ่งตาม ไปวิ่งตามเขาโดยที่เราไม่รู้แล้วเขาเปลี่ยนแผนใหม่แต่เขาก็ยังเอาวิธีเดิมมาใช้แต่ก็ยังมีคนติดกับเขาอีกอย่างเงี้ยหรอ บอกได้คำเดียวเลยนะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่มีสติเตรียมพร้อมนะคะ หนูสังเกตว่าตอนนี้มันจะมีปัญหาในเรื่องของเทคโนโลยีจริงๆสังเกตมาตั้งแต่ปลายปีแล้วแหละว่า อินเทอร์เน็ตมันเริ่มช้าลงโซเชียลมันเริ่ม มีปัญหาแล้วก็ เริ่มมีเอ่อเรื่องของเวลาเรา transfer หรือว่าเราเอ่อนู่นนี่นั่นระบบเริ่มมีการปรับปรุงก็เตรียมพร้อมเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะก็ การที่ เราจะ back to basic นะคะเราก็จะต้องปรับตัวเองนะคะลดระดับความเป็นแบบ ติด คอมฟอร์ตน้อยลงนะคะหนูก็กำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่า หนูก็พูดได้เท่าที่หนูสามารถพูดได้เพราะบางอย่างหนูก็ มันเริ่มมีพรบแบบ ก็อาจจะแบบมากไม่ได้เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็หนึ่งแปดหนึ่งแปดนะคะโอเคก็เป็นการยืนยันเนาะเพราะว่าหลายๆครั้งที่หนูอะลองสแกนหรือว่าลองแบบ เข้าไปดูในเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆเริ่มสังเกตได้เลยว่า มันจะมีผลต่อเรื่อง สนามพลังงานมวลรวมของโลก หนูไม่รู้หรอกว่าข้างบนนั้นน่ะมีอะไรเท่าไหร่แล้วแต่รู้แค่ว่าตอนนี้สัญญาณมันถูกแทรกแซงจากหลายที่รวมถึง ห้าจี ด้วยนะคะหนูเพิ่งไปสังเกตว่าตัวเองเนี่ยเปิด ห้าจี มาตั้งนานแล้วแล้วคุณรู้ไหมว่าคลื่น ห้าจี เนี่ยมันมา เป็น mind control ของเราได้เช่นกัน คุณสังเกตนะว่าทำไมที่หนูบอกว่า เขาจะใช้ บอทใช่ไหมที่จะเข้ามาเป็น mind control เพราะว่า เวลาคุณพูดเวลาคุณอะไรอย่างเงี้ยในโทรศัพท์มันจะเรียกว่าอัลกอริทึมใช่ไหมมันจะดักจับ อัลกอริทึมหรือว่าความความคิด แค่คุณแต่ก่อนคุณต้องพิมพ์ค้นหาหรือคุณพูดใช่ป่ะมันเหมือนโทรศัพท์มันดักฟังแต่จริงๆมันไม่ได้ดักฟังแล้วทุกวันนี้มันเหมือนติดกล้องวงจรปิดไว้กับเราแล้วแล้วตอนที่เปิด ห้าจี รู้สึกแบบเฮ้ยมันหลอนจนมันหลอนอะสิ่งที่เราเคยเคยแบบสนใจแค่เราคิดนะมันก็มาหลอนว่าให้เราต้องต้องซื้ออะแต่คือคิดดูดิว่าแบบน่ากลัวขนาดนี้ <laughs> คือ เออรู้แหละว่าต้องการแต่แบบ บางทีก็ซื้อไปแล้วก็ยังตามไม่เลิกนะเออนั่นแหละแล้วแบบคิดว่าเนี่ยมันเป็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นน่ะอืมถ้าคุณคิดว่ามันแบบ มันต้องเกิดขึ้นน่ะมันก็ต้องเกิดขึ้นแต่คุณก็ต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมนะแล้วก็ คอยปรับระดับนะคะแล้วก็ยิ่งใครนะคะที่แบบ เอ่อช่วยเจาะจงนะคะหนูบอกเลยว่าหนูทำแล้วเหมือนกันหนู take care คนรอบข้างคนในครอบครัวแล้วแต่ว่า มีสารขึ้นมาว่าอย่าแทรกแซงการตื่นรู้ของเขาเราช่วยได้เท่าที่ช่วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้ๆค่ะ